เข้ามาที่หน้า Steam นะครับ กดตรงร้านค้า แล้วเราก็กดตรงค้นหา search ไปว่า Aim Lab พิมพ์ตามได้เลยนะครับ โปรแกรมโหลดฟรีนะเกมนี้ หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เรา login นะ แต่ว่าเราสามารถเลือกเล่นแบบออฟไลน์ได้ ข้อเสียมีอย่างเดียวก็คือมันจะไม่เห็น scoreboard นะ แล้วกดฝึกซ้อมครับหน้าแรก ทางซ้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีเกมหลายเกมเลย Valorant Apex Call of Duty แล้วก็เลือกเล่นตามเกมที่เราเล่นได้เลยนะ แต่ว่าอันที่ผมแนะนำเนี่ยจะอยู่ในโหมด Tracking แล้วเราก็เลือกเป็น Star Tag Ultimate และก่อนอื่นเลยเรามาตั้งค่าก่อนครับ เราก็กดที่การควบคุม แล้วเราก็ตั้งค่าเป็นตามเกมที่เราเล่นเลย อันนี้ก็คือความเร็วเมาส์นะ เราเล่นเกมไหนเราก็ตั้งตามนั้นได้เลย โหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดที่ให้เราเอาเมาส์เนี่ยลากตามลูกกลมๆสีแดงนะ มันจะช่วยให้เราลากเมาส์ตามศัตรูได้ง่ายขึ้น หลังจากเล่นจบแล้วมันก็จะมี scoreboard ขึ้นนะ จะมีคะแนนขึ้นทางขวา จะมีข้อมูลต่างๆว่าเราเล่นเป็นยังไงบ้าง ถนัดซ้ายถนัดขวาอะไรยังไง มีคะแนนจัดอันดับนะ แต่ว่าเราเล่นแบบไม่ได้ login มันก็จะไม่มีคะแนนขึ้น ถ้าใครไม่พอใจก็กดเล่นเล่นอีกครั้งได้ ส่วนอีกโหมดเลยก็คือโหมด Flicking เลือกไปที่ Grid Shot Ultimate โหมดนี้เนี่ยมันจะให้เรายิงลูกกลมๆ3ลูก ยิงไปเรื่อยๆ จนครบ1นาที จะช่วยให้เรายิงศัตรูได้แม่นมากขึ้น ถ้าเกิดเราฝึกทุกวันทุกวันเนี่ยมันเห็นผลแน่นอนครับ หลังจากเล่นจบก็จะมีคะแนนบอกเหมือนกับอีกโหมดหนึ่งเลยนะ และที่สำคัญเลยครับผม เกมแต่ละเกมปืนไม่เหมือนกันดังนั้นเราต้องเข้าไปเล่นจริงด้วยนะครับ ถึงจะช่วยพัฒนาในการยิงของเราให้แม่นมากยิ่งขึ้น
Need to recharge my shield. I downed an enemy.
Down that one.
Reloading.
That one.
Reloading. That's